กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศ บ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวตูน Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวตูนมื้อนี้ บ่าวตูนเปิดคลิปมาก็ได้แวะเวียนมาหาทางสาวนุ่นเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอีนุ่นเพิ่นเนี่ยเนาะ ทางบ่าวตูนนับถือเพิ่นเป็นเอื้อยพี่น้องเอ้ย ทางอายุเพิ่นก็ค่อนข้างสิหลายกว่าเนาะ บ่าวตูนมามื้อนี้ก็มา ก็สิมีข่าวดีมาให้ทางเอื้อยเพิ่น หรือว่ามามอบเงินมอบคำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวตูนก็เลยไปเวียนขึ้นมาเพียทางบ้านหนองเงี้ยว หลังจากลงมาแต่เหนือตั้งแต่เซโปนพุ้นแหละ พร้อมกันกับทีมงานพี่น้องเอ้ย ก็ได้มีโอกาสมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่อยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเป็นพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทย อยู่อุดรไทยธานีพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่อุดรธานีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ฝากมาให้บ่าวตูนเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทพี่น้องเอ้ย มาให้ทางสาวนุ่นเพิ่น ให้บ่าวตูนมามอบให้ว่าซั่นเนาะ เพื่อได้ค่าหืดค่ายาว่าซั่น ทางพระอาจารย์เพิ่นมอบมาให้ทางบ่าวตูนเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ ทางบ่าวตูนก็ก่อนอื่นบ่าวตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พระอาจารย์ที่อยู่ฝั่งไทยนะพี่น้องเอ้ย ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางลูกในครั้งนี้เนาะ ที่ว่าฝากเงินมาให้ทางสาวนุ่น ทางบ่าวตูนก็สิทำภารกิจให้ดีที่สุดนั่นแหละเนาะ บ่ว่าไผก็ตามแต่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นบ่าวตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจฝากเงินมาให้ในครั้งนี้ มามอบให้สาวนุ่น ทางบ่าวตูนก็สิขออวยพรอวยชัยให้ทางพระอาจารย์จงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นดังปรารถนาพี่น้องเอ๋ยเนาะ ว่าสิเฮ็ดการงานใดธุรกิจใดก็ขอให้ประสบผลความสำเร็จในหน้าที่การงานพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะ ไป บ่ได้ยายห้างพี่น้องเอ๋ย เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ทางบ่าวตูนก็สิได้เอาเงินจำนวนนี้ไปมอบให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเนาะ เป็นหยังอยู่เด้บาดนี้ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อได้นี่เนาะ <laughs> เอาสำบายดีเด้อ เด้อ
เจ้า
โดย ทางบ่าวตูนขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ๋ย อ่ะ พี่น้องเอ๋ยเนาะ โอ้ย เป็นจังใดเด้แต่ละมื้อนี่ หายหน้าหายตาหลายมื้ออยู่เด้นี่เนาะ
แม่น
<laughs> มีไผเข้ามาในบ่มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่มีจ้ะ
ยังบ่มีบ่
โดย แต่เมื่อวานนี่มีหลายอยู่
เมื่อวานนี่นะ
เพราะว่าบอกเพิ่นว่าสิมื้อนี้สิไปเด้
ตึงเอ้ยบอกเพิ่นนะบ่
แม่น
ว่าสิลงไปหาหมอ
แม่น
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ทางหมดตวนก็คือว่านะพี่น้องเอ้ยคือแจ้งกันให้ทราบมาแหละหาก็ลงมาแต่เหนือเนาะ หาก็ลงมาแต่เหนือก็เลย บ่ได้มีเวลามาหาทั้งพี่นุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ก็ สิได้พาเอื้อยเพิ่นลงไปหาหมอ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิทันบ่บุนี่เนาะ
ยังบ่ได้ทัน
ทางบ่เตียงเพิ่นก็ ไปพูดละบ้าน บ้านน้องโบเพราะว่าพาสร้างไปเบิ่งเรื่องขึ้นโค้งดังคงหลังคา
โดย
เรื่องขึ้นไม้เฮ็ดโค้งหลังคานี่แหละ ก็ได้ตอนนี้ก็นั่งถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้เอาเงินมามอบให้ทั้ง เอ้ยนุ่นเพิ่นเนาะก็เพื่อว่าได้ ค่าหืดค่ายาเป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเป็นพระอาจารย์ พระอาจารย์อยู่ฝั่งไทย เพิ่นได้ฝากเงินมาให้เป็นจำนวนหนึ่งมาให้เอ้ย เป็นเงิน 2,000 บาท
โดย
เพิ่นฝากมาให้เอ้ย ก็ได้มอบหมายมาให้ทางบาตูนนี่แหละเอามาให้ว่าซั่นเนาะทางบาตูนก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วมื้อนี้
ยัง
ยังอยู่
ถามหลายเด้อ
บ่
ยังเลย
ยังบ่ทันกินข้าวเช้านั่นเด้
กินแล้วยังบ่ได้ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
ยังข้าวเที่ยง คือบ่กินล่ะบ่าย 2แหละ <laughs> บ่มีแนวกินบ่หรือว่าจังได
บ่มีแนวกินแล้วเจ้าสิกินกันหยัง
โอ้ยตายเนาะห้านใกล้ๆนี่บ่มีบ่พี่น้องเอ้ย
มีแหละหากบ่ได้ย่างไปกิน
เนาะไปบ่สิพาไป
บ่
<laughs> บ่อยากบ่ ไม่จังหวะนั้นน่ะบัดนี้
ดีใจได้สิได้ไปหาหมอ
บ่ดีใจ
<laughs>
ข้าวน้ำบ่อยากเลย แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเว็บซี่มานานน่ะบ่ รอวันที่รอคอยเนาะ
แม่ รอวันนี้มานานแล้ว
รอวันนี้มานานแล้วอาจารย์เนยนวดมัน <laughs> คือว่าเนาะเอ้ยเนาะก็เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีเงินมีคำเนาะ ก็อยากได้เงินได้คำนี่ล่ะมารักษาเนื้อรักษาตัวอยากให้มันดีมันเศร้า
โดย
ถ้ามันดีมันเศร้าแล้วเฮาก็สิได้ง่ายสะดวกสำบายบาดนี้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้ปกติเนาะเอ้ยเนาะ
โดยแม่นละ
ทางไอ้นุ่นเพิ่นก็ตื่นเต้นแฮงจนบ่กินฮอดข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยว่าแล้วเนาะรอซะรอจักหน่อย เดี๋ยวว่าเตียงเรามา
โดย
ได้ล้มกับเพิ่นว่าจังได๋ซะเมื่อวานนี่
ลงกับไผบ่เตียงนะ
แม่นแม่น
ก็เพิ่นโทรมาว่ามื้ออื่นสิมารับนะก็นั่นแหละ
โดย
ก็โดยก็สิท่าเพิ่นก็บอกกัน
เพราะว่าก็มีแต่ทางเราน่ะสะดวกสำบายพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็ได้โอ้ลมกันอยู่หลังไมค์พี่น้องเอ้ยก็
โดย
พอดีว่า ທາງບ່າວຕຽງລາວກໍວ່າໄດ້ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ພາກັນມາມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍກໍຊິໄປກໍຍາກເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າມັນໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຈາກນີ້ຢູ່ໄປຫາສະຫວັນນີ້ກໍ ໂອ້ ຫຼາຍໂລ ຫຼາຍໂລຢູ່ເດ້ເນາະ ຫຼາຍກິໂລຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່
50 ບໍ່ຮອດບໍ່?
ໜ້າຊິໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າມັນໄກຢູ່ເດ້ ທາງລົງສະຫວັນພຸ້ນ ແລ່ນລູກເສົາຕົງວົງວຽນພຸ້ນລະວ່າເອື້ອຍ ໝ່ອງເຮົາຊິໄປນັ້ນນະ. ແມ່ນບໍ່?
ຄືວ່າອັນຫຍັງເກາະ ໂຮງແຮມອັນຜາໄໝໜຶ່ງ.
ໝ່ອງທີ່ວ່າເຮົາຊິໄປຫາໝໍນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນລະ. ບໍ່ ໝ່ອງເຮົາຊິໄດ້ໄປພັກນະ. ອັນແລກໆນີ້ເອື້ອຍວ່າຕ້ອງໄປໝ່ອງຫາໝ່ອງພັກເອື້ອຍກ່ອນ ໄປສົ່ງເອື້ອຍໝ່ອງເອື້ອຍພັກກ່ອນ. ໂດຍ ຫາໝໍນີ້ຢ້ານບໍ່ທັນດອກ ຍາມມື້ແລງເອື້ອຍຊິໄປເອງ.
ໂດຍ ກໍຄື
ຍາມມື້ເຊົ້າແລ້ວເອື້ອຍຊິລັດລົດ ລັດສາມລໍ້ ຫຼືລົດຫຍັງກໍໄດ້ນະ.
ໂດຍ ກໍຄືຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເອື້ອຍນຸ່ນເພິ່ນກະ ທາງລາວກະຊິລົງໄປຫາໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົານຳແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືຊິໄປຫາຫ້ອງພັກນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາລາວຢູ່ໃກ້ໆຄລີນິກ ໝ່ອງທີ່ວ່າຊິໄປຮັກສານີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
ກໍເລີຍວ່າຊິໄປເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ຢູ່ພຸ້ນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ທາງເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ດອກວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ກໍຍັງບໍ່ເຫັນເນາະເອື້ອຍເນາະ ທາງເອື້ອຍກໍຍັງບໍ່ເຫັນລາວວ່າ.
ຍັງບໍ່ເຫັນຄືກັນ. ໄດ້ຍິນແຕ່ເພິ່ນບອກ.
ໂດຍ ໄດ້ຍິນແຕ່ເພິ່ນບອກ ເພິ່ນວ່າໃນລາຄາຫ້ອງເທົ່າໃດເອື້ອຍ?
750,000 ຫຼື 850,000 ວະ.
ອໍ ໂດຍ ຄ່າວໆບໍ່?
ໂດຍ.
ຄ່າວໆ ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາກະຊິ ແຕ່ທັງເພິ່ນແຈ້ງມາ ທັງເອື້ອຍຮູ້ແລ້ວວ່າລາຄານີ້ຄ່າວໆນີ້ຢູ່ປະມານ 700,000 ປາຍເນາະ.
ໂດຍ. 800,000.
700,000 ຫາ 800,000.
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກສຸດແລ້ວບໍ່ນະ?
ຖືກສຸດແລ້ວ.
ຖືກສຸດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຖືກສຸດກວ່າຫັ້ນກໍມີຢູ່ ຫາກເຮົາຊິຢູ່ບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
ກໍໄປເບິ່ງເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນມີສອງແບບໃຫ້ເລືອກບໍ່?
ແມ່ນ.
ອີກແບບໜຶ່ງເທົ່າໃດກໍ?
300,000.
300,000.
300,000 ແລ້ວຄືຊິຢູ່ບໍ່ໄດ້ລະ.
ກໍໄປເບິ່ງ
ສະພາບມັນນະ.
ໂດຍ ໄປເບິ່ງກ່ອນ ເຮົາກໍບໍ່ແນ່ເດ້ ເວົ້າບໍ່ຊ່າງໃນເມື່ອເຮົາກໍບໍ່ເຫັນເນາະ.
ໂທຖາມ ແມ່ນ ໂທຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນຍັງວ່າເຄື່ອງຂອງຍັງເຕັມຢູ່ນີ້ ຍັກໆໃຫຍ່ໆກໍເຕັມ ໂດຍ ວ່າຊັ້ນ ຍັງອອກບໍ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກຢູ່ວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນໆ ກໍໄປເບິ່ງນຳກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນນັ້ນແຫຼະ. ເອົາງ່າຍໆ ກໍຊິລົງຄຳວ່າຜູ້ເພິ່ນວ່າມັນບໍ່ທັນ ກໍທາງສາວນຸ່ນເພິ່ນກໍຊິແວະໄປຫາເບິ່ງຫ້ອງນຳເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ໄປເບິ່ງ ເພາະວ່າໄດ້ໂອ້ລົມກັນໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ລົມກັນໄວ້ແລ້ວລະ ວ່າເລື່ອງຫ້ອງເລື່ອງຫຍັງ ກໍຄືຫຼັກໆ ລາວກໍຊິ ໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ມັນຕ້ອງຫາຫ້ອງເຊົ່າຫ້ອງນອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຖ້າຊິທ່ຽວໄປທ່ຽວມານີ້ກໍ ໂອ້ ເນາະ ເອີຍນຸ່ນ
ກໍບໍ່ມີ
ເງິນຄຳກຳແກ້ວກໍບໍ່ມີ ມີກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະເພາະໄປຫາຄ່າໝໍນີ້ກໍຍັງຊິເບິດຫຼາຍແລ້ວ ຄ່າລົດຄ່າລາງອີກແຫຼະບາດນີ້ເນາະ ຖ້າສົມມຸດວ່າທ່ຽວນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນລະ.
ກໍເລີຍເລືອກເອົາຫ້ອງພັກຫ້ອງເຊົ່າພຸ້ນລະ ເພາະວ່າມັນໃກ້ແດ່ ມັນກໍຊິສະດວກສຳບາຍເນາະເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ມັນກໍຊິງ່າຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນລາຄາ 700,000 800,000 ນີ້ກໍຊິຕົກຢູ່ປະມານ 1000 ກວ່າບາດເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຢູ່ປະມານ 1,500 1,600 ນີ້ບໍ່ຈັກ ຊິຢູ່ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຈັກ.
ເພາະວ່າ 1,000 ມັນກໍຍັງຕົກຢູ່ປະມານ
500,000
500,000
500,000 ກວ່າ
500,000 ປາຍ ເກືອບ 600,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າເລດເງິນມັນຂຶ້ນສູງຄູ່ມື້ນີ້ ມັນຊິອັນນັ້ນຢູ່ ຊິແພງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະໄປເບິ່ງນຳກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຫ້ອງພັກຫ້ອງເຊົ່າກໍໄດ້ ຖ້າວ່າມັນທັນກະໄປຫາໝໍນຳແດ່.
ໂດຍ.
ໄປເບິ່ງຫ້ອງພັກໄວ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ກະຊິລົງໄປພັກພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຊິໃກ້ກວ່າ ກະຊິບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າລົດຄ່າລາງ ຈ້າງໄປຈ້າງມາໃນລະຫວ່າງເດີນທາງໄປຫາໝໍເນາະ ເອື້ອຍນຸ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊິສະດວກສຳບາຍກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບໍ່ຕູນມາມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ ນີ້ລະ ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທ ກໍເປັນພະອາຈານ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນລະ ຝາກເງິນມາໃຫ້ເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ເປັນຈຳນວນເງິນ 2,000 ບາດ.
ໂດຍ. ຂອບອົກຂອບໃຈມັນຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ກໍຝາກມາທາງບ່າວຕູນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ເອົາມາໃຫ້ ມາມອບໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ເດີວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນເປັນຈຳນວນເງິນ 2,000 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພະອາຈານຢູ່ອຸດອນທານີ. ທາງບ່າວຕູນກໍຊິໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍພໍໄດ້ຄ່າຫືດຄ່າຢາວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນກໍບອກຢູ່ເດ້ ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາທາງນ້ອງນີ້ກໍ ເພິ່ນກໍວ່າຢູ່ ຖ້າເກີດວ່າໄປຫາຫືດຫາໝໍນີ້ກໍ ຖ້າວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນຫຼາຍ ຫຼືວ່າບໍ່ພໍ ຫຼືຈັ່ງໃດກໍຕິດຕໍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນຊ່ອຍເຕັມທີ່ນັ້ນນະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ເພິ່ນຊ່ອຍ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນບອກ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຕິດຕໍ່ມາເດີວ່າຊັ້ນ. ທາງບ່າວຕູນກໍໄດ້ຮັບປາກເພິ່ນວ່າ ໄດ້ ເປັນຈັ່ງໃດກໍດຽວເບິ່ງນຳກັນນີ້ແຫຼະ ພະອາຈານເດີວ່າ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນສົງສານ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເປັນຕາລຸໂຕນວ່າຊັ້ນ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອວ່າຊັ້ນ ບໍ່ມີຫຍັງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເອື້ອຍ ເປັນຈຳນວນເງິນເນາະ ທາງບ່າວຕູນກໍຊິໄດ້ອັນມາມອບໃຫ້ທາງເອື້ອຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ເປັນເງິນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຢູ່ທາງ ຝັ່ງໄທນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ໃຫ້ເອື້ອຍນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ທາງເພິ່ນແດ່ເດີ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊິໃຫ້ທາງສາວນຸ່ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ທາງພະອາຈານເພິ່ນເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນທີ່ໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເອື້ອຍ.
ໂດຍ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ແບບອີ່ຕົນເມດຕາສົງສານລູກ ກະເອື້ອຍນ້ອງກະແບບນີ້ເນາະ ກະຄືແບບ ໂດຍ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເບິ່ງ ກະເພິ່ນກະເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະເບິ່ງດ້ວຍຕາ ເພິ່ນກະບໍ່ມີຄືກັນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າກະອາໄສອັນພີ່ນ້ອງທາງອັນຝັ່ງໄທນີ້ແຫຼະ ທີ່ເພິ່ນບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມເຮົາ ໂດຍ ຜູ້ໃຫຍ່ທາງຝັ່ງໄທລະເຈົ້າ. ໂດຍ. ກໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເຈົ້າ.
ພະອາຈານເນາະ ເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທ.
ໂດຍ ພະອາຈານ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເຈົ້າ.
ໂດຍ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງດ້ວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງເອື້ອຍນຸ່ນເພິ່ນກະອວຍພອນກະບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງປານໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ສ່ຳນີ້ກະໂອເຄແລ້ວລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊະເອື້ອຍ ທາງນ້ອງກະຊິໄດ້ຂໍໂຕພຸ້ນລະ ກັບກ່ອນເດີບາດນີ້ ຫຼືວ່າຊິຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງພຸ້ນລະ ຊິໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນລະ ຢູ່ສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງບ່າວຕົ້ນກໍຊິໄດ້ພາເອື້ອຍນຸ່ນເພິ່ນນີ້ລະໄປສະຫວັນ ລົງໄປຫາໝໍ ຫຼືວ່າໄປເບິ່ງຫ້ອງພັກຫ້ອງເຊົານຳແດ່ດ້ວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າທັນກໍຊິໄປຫາໝໍນຳແດ່ມື້ນີ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າບໍ່ທັນກໍມີແຕ່ວ່າແວະໄປເບິ່ງໝ່ອງພັກໝ່ອງເຊົາໄວ້ກ່ອນ ຖ້າວ່າ ໂດຍ ນັ້ນກໍມື້ອື່ນກໍຄ່ອຍໄປຫາໝໍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ສຳບາຍດີເລື້ອຍເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວຕູນກໍໄດ້ມອບເງິນມອບຄຳໃຫ້ທາງສາວນຸ່ນເພິ່ນເສັດສິ້ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວຕູນກໍດີອົກດີໃຈໄດ້ເນາະ ທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນໃຈດີ ທີ່ເພິ່ນຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອທາງສາວນຸ່ນເພິ່ນເລື້ອຍໆເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງໃດກໍຕາມແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃຫຍ່ທາງບ່າວຕູນກໍດີ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ທາງຫຼາຍໆຊ່ອງທາງກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວຕູນກໍບໍ່ໄດ້ແບບວ່າຊິໄປຫົງໄປຫ້າມເລື່ອງຄົງເລື່ອງເຄັດ ວ່າເປັນຂອງບ່າວຕູນ ວ່າຫ່ວງຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວຕູນນີ້ກໍເຕັມອົກເຕັມໃຈ ດີໃຈດ້ວຍຊ້ຳທີ່ຫຼາຍສື່ຫຼາຍຊ່ອງເຂົ້າມາຖ່າຍທຳລົງໄປ ແລ້ວມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອທາງສາວນຸ່ນລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເພື່ອວ່າລາວໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ກໍຊິໄປຮັກສາແຂນລາວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເອັນລາວນີ້ແຫຼະມັນຈ່ອງ ກໍຄືເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືທາງບ່າວຕູນກໍ ໄດ້ທຳພາລະກິດເສັດສິ້ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນທາງບ່າວຕູນຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພະອາຈານທີ່ຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ ທີ່ໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈບ່າວຕູນໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃນຄັ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕູນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນອື່ນບ່າວຕູນກໍຊິໃຫ້ຄຳອວຍໄຊອວຍພອນທາງພະອາຈານເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ສົມຄຳມຸ່ງໝັ້ນດັ່ງປາດຖະໜາເດີພະອາຈານເດີ. ພະອາຈານໃຫ້ມາເທົ່າໃດ ຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາພະອາຈານຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ. ຂໍໃຫ້ພະອາຈານຈົ່ງສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍຂຶ້ນໄປເມືອໜ້າເດີ ສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງ ກ່ອນອື່ນທາງບ່າວຕູນກໍຊິຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຕູນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບ່າວຕູນຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕູນຊິຂໍຈົບຄລິບແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຫຼືວ່າຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຕິດຕາມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງສາວນຸ່ນລາວກໍຊິໄປຮັກສາໂຕແລ້ວບາດນີ້ ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົງທາງສະຫວັນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົ້າ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງ ລາພີ່ລານ້ອງໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ.